ข้าวเนาะ
ที่เขาเจ้าเบียร์
ผักชีข้าวเด้อพี่น้อง
เป็นเจ้าบาท ได้เรียกการไม่ได้จะ จะแบ่งลูกพี่ไหม
ที่บอกว่า ค่าแรกสิบบาท เอามันมันคือใบบางเหมือนปลอมมือแท้
แล้วเราเงินทางแค่ เงินอยู่ไหนเงินเงินเดี๋ยว
บางบางอีหลีเจ้าจำเบิ้ลบนหนามันของแท้น่ะ
โอ้ก็ของแท้แล้วเนาะ
ฮัลโหล
นั่นน่ะ
ไอ้กันแม่นข่อยเอาไปตำรวจจับข่อยเจ้าต้องรับผิดชอบเด้อ
แต่พอนี้ขายพักอยู่แล้วรับผิดชอบอ่ะเงินเรา
เหรอ
ก่อนเอาไปเอาให้ข่อยซื้อบาทข่อยก็ไป
อะไรจะรับผิดชอบเด้อ
ใส่ตัวนี้แท้ โอ้ยก็ของแท้นั่นล่ะ
มันก็บางแท้ของ
จะได้ได้
ของแท้
วันวันนี้พอได้พักไปวัดบ้านวันนี้ได้จักหูกูเป้าวันนี้ก็เมียบ่
หือ ของแท้นั่นล่ะนะ ของบางมันก็เอ๊ยของปลอมก็สิต่างกันหลายเติบอยู่ดอก
นับเด้อนับเป็นนับเป็นปูนให้เนี่ย
แต่จะก็นี่ดีก็ดีแต่บัด
เอ้าอาไปมื้อนี้ไปเอามา
ฮะ
ไปเอามา
เออ
อันบักพริกสิบบาทบักเขือนั่นสิบบาทแม่นบ่
บอกหุ้งสิบบาทเออ
บักหุ่ง
มีเงินหน่อยบ่เนี่ย
<coughs>
ขายอันนี้นานี่แหละนี่ขายอัน
แม่น คือร้อนแท้ล่ะ
ลูกสันอันนี้เพิ่งให้
โอ้ มันร้อนเนาะแม่มร้อนอย่างคักเลย
บาทที่
เทิงไฟก็ร้อนมาถูกกล้องอีกร้อนคัก
สิบจ้างสิบถึงเท่าไหร่
อือ
เราเพิ่งเรียนก่อน
รถผมบ่ได้เอามาผม อั่น ย่างมา
ไม่ว่าพอเด้อ นับมาจะว่าจะหลอก
อืม
เอาใจวันนั้นวันนั้นมาจากจะกิโล
นั่น นี่ขอบคุณนะคะ
เอ้ย
อืม
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อ
อือ
เดี๋ยวมันงงอยู่เลยเป็นมันพ่อบอลพ่อบอกจังว่า
อืม
ว่าจะทำทางกันขาดบ่ เดินบ่ขอน
มาให้
เอ้า อาโทรอิหยังบ่ได้น่ะ
เดินป้าบ้าน
ไข่มันจะตีมันแตกเด้อนี่หนองไม้มันเป็นยางมันเป็นมันไปตีตี ไปไป ไปแล้วอะไรไปแล้ว
อือฮึ โอ๊ย ร้อน
ฉันต้องไปคุกดูเด้ค่ะแป๊บนึงนะ
โอ๊ย
แค่ไม่ไปหรอ จ้า เดี๋ยวไปก็เอาจะเหรียญอยู่ไหน อืม ร้อยจุด เอาเอา
มาพี่น้องมา ข้าวจี่กันเด้อ
เดี๋ยวหลานเขาจี้จะลูก
มีข้าวจี่ครับ
เอาหลายมือละเอามาเอามา
ไม่เอาอัน ไม่เอาอัน
มาสี่อัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอายี่สิบบาทครับ
ยาวอัน
แต่เขาถึงมาซื้อไก่ได้กว่าเขาจี้ซื้อเขาจี้
ไปยี่สิบบาท
เอายี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ครับผม ยาวได้หมานบ่ หมานบ่
แล้วก็
หมานบ่ข้าวอะ
มามันไปเข้าหลาย
หมาน เดี๋ยวละ โอ้ข้าวงาม
แล้วก็เจ้าก็เหนียวอีกเดียวก็เจ้าที่
พู้นน่ะ ปื๊ด ข้าวเจ้าสี่
คนก็ไปขบพระมา
เออครับ
แต่ที่เห็นนั่นน่าสมบูรณ์แต่เจ้ามามันนี้น่าจะเป็นไปเถอะมันนี้
ยาวเลย นั่ง เราไปซื้อข้าวอยู่
คือ
ครับผม ย่างขอบคุณหลาย ๆ
ไปเจ้าไปเกียร์บ่ไปไป น้ำเสียตรงที่รอดทักกัน
อันใดเกาะ อิหยังเกาะ
รอด
โอ๋
ไปเกียร์บ่
โอ้ ครับ ๆ ๆ ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะมาจากอันที่
ยาตั้งอยู่พู้นติ
ที่บ่ที่บ้านอยู่หน้าตัว
โอเค ๆ ครับผม เดี๋ยวสิไปเบิ่ง อ๋อ ข้าวจี่เด้อพี่น้อง ข้าวจี่ ข้าวจี่ ข้าวจี่ขายดี อือ มันหนาวหนาวเนาะ หนาวหนาวร้อนร้อน เจี๊ยบมันนั่นหยิบให้เพิ่นตัวนี้อันเดียวหนึ่งก็ได้ อืม หอม หอมหลายครับ หือ อือ หือ หอม เนี่ย
ขอได้บ่เนี่ย
ไหน <laughs> เอาดิ เอาไปตำติ <chuckles>
กัน
ตำยา
อันลูกอีปุ้ยมันไปยังไงแม่มันเท่า
อั่น มันไปเรียนอยู่ อั่น อุทัยเหรอครับ เรียนอยู่อุทัย แม่มันเอาไปเรียนอยู่อุทัย หือ หอม
เดี๋ยวไปที่ว่า
ไหนพ่อ
อืม
ได้ยัง
อืมที่ใกล้
เหลืองเลยด้วย สวัสดีครับ <chuckles> ร้อนร้อน ครับผม มากินข้าวจี่เด้อพี่น้อง กำลังหนาวหนาวเลยเนาะ มากินข้าวจี่กันแซ่บแซ่บเลยนะ เอานะครับคุณครู
เอา
เอากี่อันครับ เอายี่สิบครับผม อ่า อันละ อันละ อันละยี่สิบ
เป็นสี่สิบ
เอากี่อันครับ
สี่สิบ
เอาสี่สิบ เอามื้อนี้เขาเจ้าบ่หยุดติครับ ไปโรงเรียนอยู่ติ ขอบคุณครับ บ่เอาติ ครับผม ขอบคุณครับ อ๋อ
ปั๊ม
ครับผม ขอบคุณครับ
แต่บ่เฮ็ดนั่นคือของโตเฮ็ดมันคือปรุงคือได้ที่กับกันคือได้
เฮ็ดไปเลยพ่อ อั่น เลาอั่นมักรสชาตินี้
รสชาติรสชาติมันได้
ครับ เลามักรสชาตินี้ครับ มักคนละรสชาติ ผมมักหวานหวานอะ บางคนมักหวาน บางคนมักเค็มเนาะพี่น้อง มันเลยบ่คือกันเนาะ บางคนมักหวาน แต่ว่าถ้าออกหวานนี่มันสิ นุ่มละมุนเนาะ ถ้าออกหวานหวานนิดนิดนะครับ หมายถึงว่าข้าวเด้อพี่น้อง อ่า ออกหวานนิดนิดเนาะ แล้วบัดนี้ก็มาเฮ็ดไข่อะ เค็มเค็มคือเราทอดไข่เนี่ยเนาะ มันสิ มันสิเข้ากันเลยนะครับ เกี่ยวข้อยกินบ่ เอ้า เหลืออยู่สองอัน สิได้เอาข้างไฟแม่นบ่นี่ มันเซาร้อนแล้ว เดี๋ยว ข้างไฟจักหน่อยนะพี่น้อง อุ่นก่อน อุ่นก่อน บ่ร้อนปานใด ไปโรงเรียน เรียนไปแล้ว
เอาอันนี้อะไรสักบาท
อันละสิบบาทครับผม เอ๊ย อันละห้าบาท เว้าผิดครับ เอ๊ย อันละสิบบาทครับ
อันสักบาทค่ะ
<chuckles> อันละสิบบาท โอ้ผมงง
สองอัน
สองอันครับ โอ๊ย พ่อค้าสับสนแล้ว อือ ผมกำลังว่ามันเย็นเย็น ผมก็เลยสิอุ่นซั้นเดะ ครับ ขอบคุณครับผม ข้าวจี่ เด็ก ๆ ชอบนะครับผม ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ขอบคุณนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ จี่บ่ทัน หมดแล้วครับ กำลังเข้าไปเอาข้าวอยู่ ข้าวจี่ครับ หมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาข้าวแป๊บหนึ่ง เฮ็ดตามออร์เดอร์ <chuckles> เฮ็ด เฮ็ดตามออร์เดอร์ เออ ตาย มันไม่ยืนเฮ็ด มันสิเฮ็ดได้นี่ ลุงสัว มากินข้าวจี่น่ะ มาพี่ แหม สิมาซื้อข้าวจี่เดะเนาะ มาขางไฟ มาขางไฟแหมครับ หนาวหนาวอะ มาขางไฟ มาขางไฟ หนาวบ่ อ้าว บ่หนาวติ
อาบน้ำ
ติ อืม ว่ามันหนาวติ ว่าซั้นติ แหม หัวหน้าค่ายก็มาแล้ว สงสัยสิมา ไปเอาข้าวครับ ผมเลยมายืนนั่นให้เลา
ขายของคนอยู่อยู่สมบูรณ์อยู่
อืม
เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนอาชีพไทย นั่นแหละ
ยังครับ อั่น กำลังไปเอาข้าวอยู่ครับ
ไอ้ที่ ว่าที่เขาเกี้ย
เออ ไปเอาข้าวอยู่
ว่ามันจะกินง่ายหรอกว่าสันกู
เดี๋ยวจะไปส่ง เดี๋ยวไปส่ง เอาจักอัน
ต้องไปแปด
อ้าว อั่น
เดี๋ยวกูไปซื้อมาอีกเสียงก็บ่ต้องนั่นหรอกเพราะว่า
งานหลายติ
มึงอัดบ่มันหลายอยู่เพราะชาติก็
เออ
มานี่ อันนั้นชาติมึงแปดมึงสลับเลยมึงไปซื้อหรอก
เออ
กูสิเอาไว้เอาซื้อไม่เองที่ก่อน
เออ
มันเดี๋ยวกูเติมใหม่ เอาจากไปเฮ็ดให้มันดีไม่เสียเงินพอบาทหรอก อัดไว้จะพันก้อนอ่ะอัดเลย
เดี๋ยวจะไปส่ง บอกเลยล่ะครับนี่
ตรงไหน
เอา เอาจักก้อน เอา ก็จะไปส่งตั่วครับ ก็ ไคกว่า อั่น ไปนั่งซื่อซื่อตั่วครับ ก็สิหิว
เป็นหยังที่เบิดไว้
ก็ เลาเฮ็ด อือ เลาเฮ็ดบ่ทัน
มีเงิน เอาดีไปแต่มึง
ไปปั่น บ่แม่นเลาไปนาเด้อครับ เลาก็สิไปเบิ่ง
น้าแหม่ไปเสียเงินเนี่ย
ติ
เสียเขา
แสดงเลาไปธุระ
เออ
อืม แสดงเลาไปธุระ
เนี่ย ไป
เลาไปธุระ
ตัวหน่อย
เลาก็สิไปธุระเลานั่นล่ะ ครับผมพี่น้องนะครับผม ก็มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาจี่ข้าวเด้อพี่น้อง อากาศหนาวหนาวนะครับ แต่ว่าก็หมด หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไป ไปเอาข้าวอยู่ <chuckles> เหลือแต่กองไฟนี่ล่ะ กำลังไปเอาข้าว
โอ้ยมาถ้ากินแล้วเขาก็ไปเอาเขาดิ
อืม
ที่ขายออกรากมาแค่นี้
เดี๋ยวจะไปส่งดอก
ป้าเพียงอย่างฟังมันแล้ว
เอา นี่ผมมายืนท่านะ เลา เลาไปเอาข้าว
ไปแจ้งมึงเลยเก็บเสียงเก็บอย่างเนี่ยเพราะว่ากลัวตอนนี้แล้วเดี๋ยวปุ๊บ มันอีกสามร้อย อีก หกร้อยอีกแปดร้อย อัดได้แล้วอัดให้ชาติผลมาให้มึง อัดให้ชาติผลมาให้มึงโอ้ชาติผลแล้ว มึงกับกดรถในขนเลย อันนี้เพียงเนี่ยสิเอาหม้องไหนก็ไปเอา
อ้าว บัดนี้เพิ่นมาตอนจักโมงนี่
อิหยัง
เนี่ย เงิน ล
ผู้ใด
เงินล้านนี่นะ
ฮะ
เงิน เงินล้านนี่แหม เพิ่นมาจักโมง
โอ้ยยังว่ากูนี่มาทันได้เงินอยู่นี่ยังว่ามือเงินได้บ่นี่
ก็ยังว่า อืม
เงินมือแต่กูมาก่อนได้เลย
ครับ ๆ เอาไป ถ้างั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไปส่งดอก ข้าวจี่เดี๋ยวไปให้
เอาไปเยอะสามอันนะ
ครับ ๆ จี่บ่ทันแล้วนะพี่น้อง ไปเอา ไปเอาข้าว <chuckles> ข้าวหมด ขอบคุณครับ ข้าวหมด โอ้ เลาก็บ่ได้เตรียมตัวนะครับ เพราะว่าเลาเฮ็ดผู้เดียวเนาะครับพี่น้อง ผมก็เลยมาช่วยเลา
ไปเขากี้ไปเขากี้
โอ๊ย ข้าวจี่เหลือแต่เตาครับ พู้นน่ะแม่ค้าไปเอาข้าวอยู่เนาะ อื้อฮือ ย่าข้าวจี่
ได้อยู่บ่
<chuckles> กำลังจี่มันมันเลยเมื่อกี้นี้ครับ
นะไม่หลับหลัง
เบิดตั่ว คนมัน มันรอ ออร์เดอร์เนาะ จี่บ่ทัน อะ มาแล้วพี่น้องบัดนี้ มาแล้ว มาแล้ว มาจี่อีกจักหน่อย มีว่าเดี๋ยวสามอัน หัวหน้าเพิ่นสิไปอัดเฟียงแล้ว เพิ่น <tsk> บ่มีแนวรองท้องเพิ่น
โอ้ยนี่โตน้ำสัตว์
บักหุ่งมาแต่ มื้อ มาแต่ อั่น หนองสาพู้นติ
อือฮึอืออืม
โอ้
ไฟอ่อนไฟเติมไปนั่น
บ่เติมแหล้วเพราะว่า
สิปิ้งหยัง
เลยนั่นทอด
ก่อไฟไว้จั่งซี้
อือ ปิ้งข้าวจี่นี่แหล้วลุง แต่ว่าข้าวจี่ ข้าวหมด ไปเอาข้าวอยู่ ดียังบ่ทันได้สายปานใดดอกพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้เป็นวัน อ่า เป็นวันหยุดยาว วันหยุดยาว อยู่โรงเรียน โรงเรียนบ้านแฝกหยุด ไปแข่ง อ่า อิหยังบุนี่ พาเด็กน้อยไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะ บัดนี้ก็
เขาบ่ทันเสร็จโตเลย
ท่านใดมีเจ้าของใส่ของสอยในครัวเรือนของพี่น้อง
อืม ก็เปิดฝาไว้นั่นตั่วเอ้ามัน อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอ้าย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวมันเฮ็ดบ่ได้
อ่อนบ่ บ่
ไสอ้ายเฮ็ดแหลวโพดบ่
ครับพี่น้องนะครับอยู่ที่หมู่บ้านของพี่น้องแล้วครับที่
มันแล้วไปหน่อยนะ
โอ๊ยแหลวโพด
เก่าเวลาเดิมครับผม
มีข้าวมาอีกบ่นี่
นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับทางหน่วยบริการทีมงาน
บ่มี บ่มี
คันซั้นก็ย้ายย้ายออกให้มันเย็น
ของเฮานะครับเขาของเครื่องใส่ในครัวเรือนนะครับพร้อมนะครับอ่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการ
แต่มันจี่บ่ได้เดะนี่
อืมแม่น
เลือกใส่นะครับ อยากได้ของใส่ของสอย
จี่จี่มันก็แหลวจี่มันแตก
ไปเลือกซื้ออ่าไปเลือกหานะครับ
แล้วก็ให้มันเย็น
ของเครื่องใส่นะครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้เรา
พัดลมเป่าเนาะ
อืมมีบ่พัดลม
เปิดให้บริการพี่น้องนะครับ เปิดจำหน่าย
พัดลมก็บ่ได้เอามาอีก
ใส่
ให้พี่น้องได้รับซื้อ
โอเคเอาออก
สินค้านะครับผลิตภัณฑ์สู่กลางหมู่บ้านของพี่น้องครับ
อือ อะ โอเคครับ
น้ำยาล้างจานนะครับเพราะว่าเป็นนะครับผงซักฟอกนะครับหรือจะเป็นสบู่โลชั่นแป้งนะครับรองเท้าแฟชั่น
งั้นก็เอาแค่นี้เด้อพี่น้อง